อืมฟิน เธอฉันจะบอกว่าใครที่เป็นคนที่ชอบแบบปลาหมึกไข่ ปลาหมึกไข่ ตั้งแต่ฉันไปถ่ายรายการเที่ยวฟินกินฉ่ำ แล้วเราก็ไปเจอเจ้านี้ สะไภ้ชาวเลเก้ รสโล มากนี่ นี่คือหมึกไข่แดดเดียวค่ะ อันนี้คือเอาไปกินเที่ยงแกเยอะมาก แล้วเขาอร่อยแบบอร่อยเลยเขามีน้ำจิ้มซีฟู้ดมาให้ด้วยนะแก เวลาแกสั่งแต่ว่าฉัน กินไปหมดละ เนี่ย แล้วฉันจะบอกว่าสะไภ้ชาวเลอ่ะ คือเขาอ่ะ เอาพวกแบบอาหารทะเลอ่ะ ลงจากเรือประมงปุ๊บ เขาจัดการ frozen ให้แกเลย อืม อร่อยมาก จะให้ดูไข่ ปลาหมึกไข่แบบฉ่ำๆอ่ะ นี่คือปลาหมึกไข่ค่ะ อืม แล้วจะบอกว่านอกจากหมึกไข่แล้วนี่ อันเนี้ยที่ฉันกินเรียกว่าเป็น หมึกไข่ทอดปุปะ นี่เข้ามาแบบนี้แกเขาแช่แข็งมา เราแค่เข้าไมโครเวฟ ได้กินเลย เป็นหมึกไข่แบบแพ็คแน่นมาก มีทั้งหมดห้าตัวแล้วตัวแบบตัวใหญ่ยักษ์ใหญ่เต็มอันเนี้ยเดี๋ยววันหลังฉันมาถ่ายให้ดูทำคลิปให้ดู นอกจากหมึกไข่ยังมีหมึกไข่ต้มน้ำดำเตาถ่านสูตรชาวเล อันนี้เขาจะต้มเตาถ่านใช่ป่ะ แล้วเขาจะเคี่ยวกับน้ำตาลหอมเข้มข้นมาก รวมไปถึงนี่จ้ะ ไปซีแดดเดียว ซึ่งอันนี้ก็อร่อย ถามว่าฉันรู้ได้ไงว่าอร่อย แล้วฉันรู้ได้ไงว่าทำไมฉันต้องสั่ง ฉันไปถ่ายเขากับรายการเที่ยวฟินกินฉ่ำมาก็หอบกลับบ้านแบบเยอะมาก ใส่ช่องฟรีซไว้ กินเมื่อไหร่ก็แค่เอามาเข้าไมโครเวฟหรือว่าอย่างเงี้ยฉันจะเอามาเข้าหม้อทอด หรือจะทอดกับน้ำมันก็ได้ อร่อยมากๆแกสะไภ้ชาวเลอดใจไม่ได้ต้องซื้อกลับบ้าน มีอีกอันหนึ่งที่แนะนำเลยว่าแกต้องซื้อกลับบ้านก็คือปลาหมึกปลาหมึกไข่สด frozen แกเชื่อไหมว่าอันนั้นอะ ฉันซื้อมาแช่ตู้เย็นอะแล้วหนึ่งอาทิตย์ให้หลังเอามาต้มทำต้มยำหมึกไข่อะแก เด้งสู้ฟันมากสดแบบสดจริงๆ การันตีว่าเจ้านี้ดีจริงๆ แท็กให้สนใจไปสั่งซื้อได้เลยกินตามได้เลย นี่ใครที่ชอบหมึกไข่สายหมึกไข่แกฉันจะบอกว่ามันฟินจัดฟินจัดฟินเวอร์เนี่ยคือไข่แน่นๆทั้งตัว อืม อร่อย